นี่คือวิหารของหลวงพ่อใหญ่ วัดห้วยสูบ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ที่เป็นพระพุทธรูปสักการะของชาวบ้านแถวนี้ เป็นความเชื่อและกำลังใจของชาวบ้านแถวนี้ที่มาขอพร บางท่านก็ได้พรตามปรารถนา แม้แต่รางวัลที่ 1ก็มาขอพรที่นี่นะคะ ก็สมปรารถนา ท่านเป็นพระพุทธรูปที่มีมานานแล้ว สร้างตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรา สมัยก่อนจะไม่มีวิหารคุม เนื่องจากว่าท่านอยู่กลางแจ้ง ต่อมามีผู้จิตศรัทธา สร้างวิหารคุมกันแดด และตกแต่งจนสวยงามแบบนี้ หลวงพ่อใหญ่นี่มีพระพักตร์ที่ใหญ่คล้ายๆหลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วก็สวยงามตามแบบฉบับของพระพุทธรูปโบราณที่ต้องมีหูใหญ่ หูยาวหน้าใหญ่ตัวประมาณนี้ค่ะ องค์ของท่านประมาณนี้ ได้รับการตกแต่งจนสวยงามจากเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน จนสวยงามทาสีใหม่วิหารก็สวย ใครที่อยากมาสักการะต้องการกำลังใจ หรือมาขอพรก็มาได้นะคะ แต่เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาเองด้วยนะคะ เนื่องจากทางวัดยังไม่ได้มีจำหน่ายค่ะ